สวัสดีครับพบกับผมบ่าวหนุ่มคนโก้สุริโยบ้านป่ามีแต่โก้ไปหน้าเงินสีใส่กระบอมีพี่น้องคำวันนี้พาพี่พาน้องมาเอาวาวลงจอดครับผมเป็นว่าวเวียดนามขนาดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับผมตรงพี่น้องชาววาวทางจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องโตสีเขียวนะครับ เป็นวาวเบาเด้อครับพี่น้อง ตอนนี้สนุกอ่ะ พอค้างๆนะครับผมเป็นเสาร์ของวันที่ สิบ สิบเก้า มกราคมสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้อง นะครับ ตัวนี้ผมเอาขึ้นไว้ตอนตีสี่นะครับ เมื่อคืนนี่คืนของวันที่สิบแปด ยาวมาถึงวันที่สิบเก้านี่ล่มเบานะครับ เอาขึ้นตอนตีสี่นะครับ มันติดผ้าเสร็จเมื่อคืนนี่นะครับ ตอนนี้ก็ เชือกกะ พ่อหยิบหยิบมาได้พี่น้อง ลมเบามากนะครับ ตัวนี้ความเบาให้แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เอาพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับผมเข้ามา สาวเบาลงมาเบิ่งเลยนะครับผม เบานะครับพี่น้อง มือมือผมนะครับ มันล่องร้อยนะครับ เบา แต่ที่นี่ตัวนี้ลูกค้าอยากให้ผม เล่นแบบล้มแห้งได้น้ำนะครับ มันโมเมนมันมันเป็นวาล์ววัสดุเบานะครับพี่น้องใส่ไม้ไผ่เบาๆนะครับ เล่นล้มเบาได้ล้ม ปกติได้นะครับ ครับพี่น้อง เป็นว่าวเวียดนามขนาดเมตรเจ็ดสิบนะครับ ส่งพี่น้องชาวว่าว ทางจังหวัดสุรินทร์พี่น้อง ใบไหวนะครับ ตัวนี้ ถือลมแห้งจัดๆประมาณเต็มสิบให้สิบ เต็มสิบให้เก้าให้แปดเขาจะมีอาการกินไส้จักหน่อยนะครับใส่มือคนเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะปรับ เข้าให้นะครับเพราะว่าตอนอยู่ลมเบา เขาบ่มีความเอียงมากนะครับ เลื่อมเลื่อนมาหา balance ให้มันได้นะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวหนุ่มคนโก้พร้อมกับทีมงาน ฝากพี่ฝากน้องนะครับผมกดติดตามครับผมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแห่งเอือกแห่งใจสำหรับคลิปนี้บ่าวหนุ่มพร้อมกับทีมงาน ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ